รีวิวเปรียบเทียบ First Class ของ สอง สายการบินสัญชาติอาหรับค่ะ อย่าง Emirates Airlines แล้วก็ Qatar Airways ค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เมื่อกลางปีที่แล้วนะคะ อ้อมกับสามีก็มีโอกาสได้เป็นผู้โดยสารชั้น First นะคะ ของ สอง สายการบินนี้ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะคะ แล้วก็เป็นความใฝ่ฝันของอ้อมหนึ่งอย่างเหมือนกันนะคะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยนะคะ ที่เป็นสปอนเซอร์ของทริปนี้ ให้เราสองคนนะคะ นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรบริหารได้บิน First Class ฟรี ทั้งไปและกลับ สองทริปนี้เลยนะคะ แถมได้ท่องเที่ยวทั้งทริปฟรีอีกต่างหากนะคะ ก็ route หนึ่งนะคะบิน Emirates เนี่ยก็บินไปอเมริกานะคะ ส่วนกาตาร์เนี่ยเราบินไปฝั่งยุโรปนะคะ มีโอกาสได้นั่งทั้ง Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด และ Airbus เอ สามแปดศูนย์ ด้วยนะคะ เราก็จะมาเปรียบเทียบทั้งการจองนะคะก่อนขึ้นเครื่องบินนะคะ การทำ booking นะคะ lounge ที่สุวรรณภูมินะคะ lounge ที่ประเทศยานแม่ของเขานะคะที่ดูไบแล้วก็โดฮาด้วยนะคะแล้วก็นะคะการดีไซน์การออกแบบ interior ของตัวเครื่องบินตัวที่นั่งของเรานะคะนะคะ amenity ห้องน้ำ lounge บนเครื่องบินนะคะจนกระทั่งถึงที่หมายปลายทางนะคะ มีใครที่กำลังตัดสินใจเลือกอยู่ว่าจะบินสายการบินไหนดีนะคะลองสนุกแน่เลยค่ะกาตาร์นะคะจากกรุงเทพนะคะไป transit ที่โดฮานะคะแล้วก็จากโดฮาเนี่ยบินไปที่ลอนดอนฮีทโรนะคะส่วนขากลับเนี่ยจะกลับด้วย Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะจากซูริกนะคะซูริกที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะมา transit ที่ดูที่โดฮาเช่นกัน แล้วก็จากโดฮาเนี่ยก็กลับมาที่กรุงเทพมหานครนะคะก็จะบินด้วย Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ประสบการณ์ทั้งสอง type ของตัวเครื่องบินเช่นเดียวกันนะคะอย่างกาตาร์เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือกลับกลายเป็น Q Suite นะคะซึ่งเหมือนเป็นห้องเป็นห้องสวีทนะคะบนเครื่องบินนะคะซึ่งตัว Q Suite เนี่ยไม่ใช่ First Class นะคะทุกคนแต่เป็น Business Class ของกาตาร์เขานะคะก็จะมีข้อดีข้อเสียคนละแบบ ซึ่ง route นี้อ้อมมีโอกาสได้ลองทั้งตัว First Class แล้วก็ Q Suite ด้วยนะคะ เหตุผลก็เพราะว่าเที่ยวที่เราไปเนี่ยนะคะ First Class เนี่ยไม่ได้ operate ทั้ง route นะคะ ก็น่าเสียดายมาก แต่ก่อนจะบินนะคะ เขายังอีเมลมา cancel เที่ยวบินที่ควรจะเป็น First ของเราเนี่ย downgrade ลงมาเป็น Business ด้วย อันนี้คืองอนนะนะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มาแจ็คพอตเกิดขึ้นกับเราพอดีนะคะ
กาตาร์แอร์เวย์สค่ะคว้ารางวัลสายการบินยอดเยี่ยมถึง เจ็ด ปีซ้อนจากการจัดอันดับของ Skytrax ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ และได้ข่าวว่า สองพันยี่สิบสาม เขาก็ได้รางวัลนี้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นยังได้รับรางวัลชั้นธุรกิจค่ะ Business Class ที่ดีที่สุดในโลกเป็นครั้งที่ สิบ ค่ะ รวมถึง Business Class Lounge ค่ะ ห้องรับรองชั้นธุรกิจที่ดีที่สุดในโลก และรางวัลสายการบินยอดเยี่ยมในตะวันออกกลางด้วยค่ะ เว็บไซต์ของเขานะคะก็จะมี Virtual Tour นะคะ พาไปทัวร์ First Class แล้วก็ Business Class Lounge นะคะ ที่สนามบิน Hamad International Airport นะคะ ที่เมืองโดฮาประเทศกาตาร์ด้วยนะคะ ก็สวยงามอลังการเหมือนของจริงเดะเลยค่ะ เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ใน Multiverse ของเขาเลยนะคะ ก็เราจะเห็นทั้งทางเข้านะคะ Lounge หน้าตาเป็นแบบนี้ เผื่อใครจะเตรียมตัวนะคะ ไม่รู้ว่าทางขึ้นไป Lounge ของสายการบินขึ้นไปทางไหนนะคะ ก็ดูในนี้ไปก่อนได้เลยนะคะ สามารถเช็คอินออนไลน์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็กระโดดเข้าไปใน cabin กันบ้างนะคะ เราก็จะไปดู Q Suite นะคะว่าโอเคถ้านั่งคนเดียวนะคะ Single Quad เนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงกลางคืนนะคะ Interior Lighting จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เขาก็ไม่ยอมแพ้กันเลยนะคะ แต่ละสายการบินนะคะ ทุ่มทุนน่าดูเลย แล้วก็ตัว Q Suite เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือสามารถหมุนเก้าอี้นะคะ เพื่อจัดเอ่อ layout นะคะ ให้เป็น grouping ได้ เช่นแบบใครเดินทางกับครอบครัวกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็สามารถแบบหันหน้าเข้าหากันเหมือนเหมือนสร้างเป็น meeting room นะคะ หรือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็น private ระหว่างกลุ่มของเราได้นะคะ เช่นเดินทาง สี่ คนนะคะ เดินทาง สอง คนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วก็มีม่านชัตเตอร์นะคะสำหรับเพิ่ม privacy ให้กับผู้โดยสารด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็น การออกแบบ Interior ของ Business Class ที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็มีโอกาสได้นั่ง Q Suite ด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเที่ยวบินที่เราบินเนี่ยนะคะ First Class ก็ไม่ได้ operate ทั้งสายการบินนะคะ ก็เลยได้แวะไปทดลองใช้ Q Suite ด้วยนะคะ แล้วก็ตัว First Class กับ Business Class เราของเขาเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีมากเลยนะคะ ใน Multiverse ก็สวยของจริงก็งามมากเลยค่ะ ในตัวเครื่องนะคะ Airbus เอ สามแปดศูนย์ มี First Class อยู่ทั้งหมด แปด ที่นั่งนะคะ แล้วก็ Q Suite ทั้งหมด สี่สิบแปด ที่นั่งนะคะ อันนี้จะเป็นชั้น Upper Floor นะคะ ส่วนชั้น Lower Floor นะคะ Economy Class ก็จะมีทั้งหมด สี่ร้อย กับอีก ห้า ที่นั่งด้วยกันนะคะ ส่วนใครที่จอง flight ที่ได้บิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด เนี่ยจะไม่มี First Class Operate นะคะ จะเป็น Q Suite กับ Economy Class เท่านั้นนะคะ ใครที่อยากนั่ง First นะคะ ต้องเล็ง flight บินให้ดีๆนะคะ ว่าใน flight ที่เราบินนั้น operate ด้วยเครื่องบินรุ่นไหน แล้วก็มี First หรือเปล่านะคะ เอาละค่ะ เราพามาที่ Lounge ที่สุวรรณภูมินะคะสำหรับ Lounge ของกาตาร์นะ ส่วนตัวอ้อมคิดว่าเป็น Lounge หนึ่งที่ดีที่สุดตั้งแต่เราบินมาเลยนะคะ ก็ Business Class กับ First Class เนี่ยใช้ Lounge เดียวกันนะคะ ที่สุวรรณภูมินะคะ แต่ว่าที่ Hamad International Airport เขาจะแยก Lounge นะคะ ที่นี่เนี่ยเราเห็นว่าอาหารร้อนนะคะ เยอะมากแล้วก็สามารถออเดอร์อาหารได้นะคะ มีไม่ได้มีแค่ไลน์บุฟเฟ่อย่างเดียวนะคะ ก็สามารถออเดอร์จากเมนูที่เขาเตรียมไว้ให้ได้ เขาก็จะไปทำแบบร้อนๆมาให้จากในครัวเลยนะคะ นี้เราพาเดินทัวร์ใน Lounge ของเขากันบ้างนะคะ ก็บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็มีมีค็อกเทลบาร์นะคะ ให้เราจิบตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องเลยแบบ enjoy สนุกสนานมาก แล้วเราก็ได้ทานอาหารอร่อยๆนะคะ ได้ดื่มเครื่องดื่มดีๆก่อนขึ้นเครื่อง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างสเต็กที่เราสั่งนะคะ ตั้งแต่ก่อนจะขึ้นเครื่องเลยแบบว่าอิ่มอร่อยล้างท้องรอได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็เดินไปเตรียมตัวกันในห้องน้ำนิดนึงนะคะ ก็คือในห้องน้ำเนี่ยจะมีทั้ง shower นะคะ มีพื้นที่ให้เราอาบน้ำแต่งตัวใหม่ได้เลยนะคะ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะคะ แปรงฟันล้างหน้าอะไรก่อนขึ้นเครื่องได้เลย คือห้องน้ำแบบ จัดว่าดีมากๆ ก็ไม่แปลกใจที่ได้รับรางวัล Business Class Lounge ที่ดีที่สุดนะคะ ก็เป็นอีก Lounge หนึ่งที่แบบลงทุนทำได้ดีมากๆเลย เที่ยวบินขาไปนะคะ ตอนนั้นเราบินเป็นช่วงหลังโควิดสดๆร้อนๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเที่ยวบินที่ไม่มี Airbus เอ สามแปดศูนย์ นะคะ กรุงเทพไปโดฮาเนี่ยจะใช้เครื่อง Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ก็เลยต้องใช้ Q Suite มา operate ไม่มี First Class นั่นเองนะคะ ก็เลยต้องนั่ง Q Suite ไปลงที่โดฮานะคะ แล้วก็จากโดฮาเนี่ยเข้าไปที่ลอนดอนเนี่ยถึงจะมี First Class ให้นั่งนะคะ ก็ enjoy นะคะ เอาจริงๆ Q Suite ก็คือเพียงพอแล้วแหละนะคะ ก็แบบนอนราบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาสบายๆนะคะ ก็ เราได้นั่งแบบซิงเกิลนะคะ แบบนี้ก็เป็นคนโสดหนึ่งวันนะคะ ไปถึงสนามบินที่ Hamad International Airport นะคะ เห็นไหมว่าเหมือนใน Multiverse แทบจะเดะเลยนะคะ ก็เราก็แยกไปที่ Al Safwa First Lounge นะคะ ซึ่งเป็น Lounge สำหรับ First Class โดยเฉพาะเลย คือต้องบอกว่าประทับใจจริงๆทุกคน ดี คือทำได้ดีมากๆ แบบหรูหรามาเห่าอลังการมาก อันนี้คือ เอ๊ะ อะไรกันครับเนี่ย อ๋อ เป็นแบบน้ำตกนะคะ เป็นน้ำตกจากสวงสวรรค์นะ เนี่ยเปิดเข้าไปนะคะ แบบโหบรรยากาศคือง่วงๆมาคือตื่นเลยนะคะทุกคน ตื่นมาเสร็จเตรียมตัวกินเลยค่ะทุกคน มีเลาส์สำหรับ เครื่องดื่ม โอ้โห แบบแค่เห็นก็เมาแล้วนะคะ แล้วก็สั่งอาหารนะคะ ได้เต็มที่เลย เราเดินทางมาถึงช่วง รุ่งเช้าเลยนะคะ ประมาณตีสี่นะคะ เท่าที่จำได้ก็คือแบบนั่งริมกระจกก็เห็นเครื่องบินกำลัง take off ไปหลายลำเลยนะคะ สั่งอาหารเต็มที่หน้าคุณเจตกวินยังไม่ตื่นง่วงมาก แต่ส่วนตัวสิ่งที่อ้อมชอบมากก็คือ นี่เลยค่ะทุกคน ห้องน้ำจ้ะนะคะ ห้องน้ำอลังการมากนะคะ เป็นห้องน้ำที่ทำได้ แบบโอ้โหแบบน่าอาบน้ำมากอะตอนนั้นคือรู้สึกเลยว่าต้องไปหยิบกระเป๋ามาอาบน้ำด่วนๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยอยากอาบน้ำแต่รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากใช้บริการเหนียวตัวขึ้นมาทันทีนะคะ เปิดเข้าไปในเอ่อ shower นะคะ เหมือนแบบคล้ายๆเหมือนห้องสปาในตัวเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของเรานะคะ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน เปลี่ยนเสื้อผ้าได้นะคะ มีผ้าเช็ดตัวอย่างดีเตรียมไว้ให้นะคะ โอ้โหแบบได้ feeling มากนะคะ ก็ไปลากกระเป๋า ลากกระเป๋ามานะคะ อาบน้ำเดี๋ยวนี้นะคะ อาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ได้สระผมได้ล้างหน้าแปรงฟันใหม่ คือแบบรู้สึก fresh มากเหมือนเพิ่งออกจากบ้านมา แล้วก็มาตื่นที่นี่เลยนะคะทุกออกมาเสร็จเรามาสำรวจค่ะ โอ้โหเขามี living room ส่วนตัวค่ะทุกคน เหมือนเอาจริงนะ ใหญ่กว่าห้องนอนที่บ้านอีกอะเราสามารถเข้าไปนั่งพักผ่อนในห้อง living room family room ส่วนตัวเราได้นะคะ แล้วก็หลายห้องเนี่ยก็มีคนไปนอนนะคะ นอนรอเครื่องนะคะ ดูทีวีได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โหแบบอลังการจริงๆ ต้องบอกว่าอลังการมากแบบที่สุดตั้งแต่บินมาละนะคะ โอเค ได้เวลาขึ้นเครื่องกันแล้วนะคะสำหรับเที่ยวบินนี้เนี่ย First Class เราไปหาข้อมูลมานะคะ ความกว้างนะ ความกว้างของตัว seat เนี่ยนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วค่ะทุกคน ส่วนความยาวนะคะ ความยาวทั้งหมดนะคะ รวมทั้งหมด เก้าสิบ นิ้วค่ะทุกคน คูณ สองจุดห้าเจ็ด เข้าไปก็ประมาณ สองเมตรสามสิบเอ็ด เซนนะคะ มาสำรวจพื้นที่นั่งนะคะ ก็มีหูฟังนะคะ ซ่อนอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวอีกสักพักนะคะ พี่ๆแอร์โฮสเตสก็จะมาดูแลเราค่ะ
This one not.
No coffee, sir?
I have tried already.
Uh, is it like
Because too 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 spicy, too smelly.
uh like a lot of spices in it?
Yeah, yeah.
Really?
Oh, I see.
Okay.
Thank you.
I would try one.
<laughs> Usual care products inside, your socks, your lip balm, and eye shade too. And also you have your protective kit, which has sanitizer, gloves, and masks, just in case you will need it. And then, of course, your lounge shirts, pajamas, and slippers inside. Do you have pets? The small one? Absolutely. I'll be back shortly. And we do offer some food and beverages in flight. You'll have your first class a la carte menu. It has a dynamic time concept, so if you would like to have anything at any point of the flight, please do let us know. Would you be interested, ma'am, with the wine list too? Uh, With alcoholic beverages?
Sure, for him.
<laughs> All right, perfect. I'll be with you shortly, sir, to present some of the items too. I'll be back with the small one. And the most important thing, your Wi-Fi voucher for the flight, ma'am. If you need any assistance with this one later on after takeoff, we'll be more than happy to help you with it. Thank you.
Thank you so much. มี Wi-Fi ด้วย
เขาบอกอะไรอ่ะก็ให้เราทำอะไร
แอลกอฮอล์
เขาบอกว่าเอามาขวดหนึ่ง
อ๋อ เขาให้เรานั่งตรงข้ามกัน
คนดูแลหนูกับคนดูแลเอกคนละคนกัน
อ๋อ
ของเอกจะเป็นกีกี้ของหนูจะเป็นกาก้า
กาก้า รารา โอเค
I must request your
มาแล้ว แฟน
uh, small size
Thank you very much.
lounge chair. No worries.
ได้สองตัวแล้ว ไม่ต้องเอาชุดนอนมานะคะทริปนี้ ว่ามีชุดนอนน่าจะสี่ชุดได้ ประทับใจการบริการมากเลยนะคะทุกคนก็ก่อนจากเครื่องขึ้นเนี่ย ก็มี welcome drink นะคะ มี snack ให้เราทานนะคะ แล้วก็มี amenity มีชุดนอนต่างๆ ตัว amenity ที่แจกเรานะคะ ก็เป็นแบรนด์เครื่องหอมจากประเทศฝรั่งเศส ชื่อว่า Diptyque นะคะ โอเค พอเครื่อง take off นะคะ ก็เป็น full service แล้วนะคะ เราก็ได้เริ่มดื่มแชมเปญนะคะ แล้วก็เริ่มมีการออเดอร์อาหารนะคะ แล้วก็เริ่มมี appetizer เข้ามาค่ะทุกคนก็โห enjoy มากนะคะ แล้วก็เริ่มดู entertainment กันแล้วค่ะ ทีนี้อ้อมก็ได้เวลาเตรียมนอนแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นคนที่ขึ้นเครื่องทีไรก็ชอบนอนค่ะทุกคน นอนยาวนะคะ อีกทีนึงก็จนกว่าพี่ๆเขาจะปลุกขึ้นมาทานข้าวนั่นแหละค่ะเมนูที่พลาดไม่ได้สำหรับคนที่บินชั้น First นะคะ ก็คือต้องออเดอร์คาเวียร์มาลองทานดูนะคะทุกคน บางคนก็คือชอบก็คือชอบไปเลยนะคะ ไม่ชอบอย่างคุณเอกก็คือไม่ชอบไปเลย แต่ออมาชอบมากนะคะ แล้วก็ชอบ taste คาเวียร์กับไวน์ขาวเนี่ยที่หลายๆสายการบินเขาเสิร์ฟนะคะ อย่างที่นี่ต้องบอกเลยว่าคาเวียร์คุณภาพดีมากค่ะทุกคน ทีนี้เราก็ไปใช้บริการห้องน้ำกันบ้างนะคะ ห้องน้ำสำหรับชั้น First นี่ก็ต้องพิเศษหน่อยนะคะ โอ้โห ความกว้าง กว้างขวางค่ะตีได้ร้องคาราโอเกะได้สิบคนค่ะทุกคนดูเบาะค่ะ ความกว้างของเบาะนะคะ เอ๊ะ หาชักโครกไม่เจอ อ้อ ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห detail เก็บเนียบมากแบบไม่ให้เห็นฝาชักโครกเลยนะคะเนี่ย เป็นพื้นที่ยืดเส้นยืดสายได้ดีมากเลยค่ะ
สำหรับ Emirates นะคะ เราก็ใช้เที่ยวบิน อี เค สามแปดห้า นะคะ บินจากกรุงเทพนะคะ ไป transit ที่ดูไบนะคะ แล้วก็จากดูไบเนี่ยบินไปที่ซีแอตเทิลนะคะ ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะคะ ส่วนขากลับเนี่ยนะคะ อ้อมกลับจากนิวยอร์กนะคะ กลับจาก เจ เอฟ เค นะคะ มา transit ที่ดูไบเช่นกัน แล้วก็ดูไบแบงคอกนะคะ เที่ยว
สำหรับ Emirates นะคะ เขาได้รางวัล World's Best First Class ประจำปี สองพันยี่สิบ จาก TripAdvisor ซึ่งเป็น Traveler Choice Award ด้วยนะคะ ทั้ง เอ สามแปดศูนย์ และ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ได้รางวัลกันทั้งคู่เลยนะคะ เขาไปดูในเว็บไซต์นะคะ เขาจะมี Virtual Tour ด้วยนะคะ ทุกคนเขาจะพาเข้าไปดูการออกแบบดีไซน์ Interior Cabin จริงๆ ทั้ง Economy Class Business Class แล้วก็ First Class เนี่ยคือทำเหมือนจริงมากนะ เหมือนเข้าไปนั่งอยู่ในนั้นเลยนะคะ เราจะได้ตัดสินใจได้นะคะ อ่ะ เราวาร์ปมาดู First Class กันบ้างนะคะ มี Onboard Lounge สำหรับ Business และ First ใน เอ สามแปดศูนย์ ด้วยนะคะ สำหรับเครื่อง สอง Type นี้นะคะ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด กับ เอ สามแปดศูนย์ เนี่ยก็ต่างกันที่ชั้นค่ะ เครื่องบิน เอ สามแปดศูนย์ นี่มี สอง ชั้นนะคะ ก็จะมี upper floor lower floor นะคะ มีบันไดเชื่อมกัน แล้วด้านหน้าของเครื่องเนี่ยจะมี shower spa คือสามารถอาบน้ำบนเครื่องบินได้ด้วยนะคะ ด้านในเนี่ยใน virtual tour เนี่ยจะสามารถปรับให้ดูได้ด้วยนะคะว่า interior ตอน night mode กับ daytime mode เนี่ยต่างกันยังไง ส่วนสิ่งที่เราชอบมากเลยนี่ค่ะตัวสปาค่ะ แล้วก็ใน first class นะคะ แล้วก็ business class ของ Emirates เนี่ยเขาจะมีรถค่ะทุกคนเป็นโชเฟอร์ลิมูซีนมารับถึงที่บ้าน ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับจำนวนสี่เที่ยวนะคะ ทำให้เราอ่ะประหยัดค่าเดินทางนะคะ จากบ้านไป airport แล้วก็จาก airport ไปที่โรงแรม ส่วนเวลาไปถึงที่หมายปลายทางนะคะ ก็มีรถลิมูซีนนะคะ จาก airport ไปส่งที่โรงแรมที่ต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกัน คืออันนี้ต้องบอกเลยนะว่ากดไลค์ให้ห้าดาวเลยค่ะ เปิดวาร์ปไปที่สนามบินดูไบ International Airport บ้างนะคะ ก็เป็น First Class Lounge ค่ะของ Emirates เขานะคะ ก็การตกแต่งอาจจะเอาตรงๆนะก็ด้อยกว่ากาตาร์นิดนึงนะคะ แต่การบริการนะคะบอกเลยว่าดีมากนะคะ อาหารการกินบุฟเฟ่อะไรต่างๆนะคะ ก็อาหารดีนะคะ เป็นอาหารที่เราสามารถออเดอร์ได้นะคะ จำได้ว่าต่อเครื่องอยู่ที่นี่นานมากนะคะ ประมาณ ห้าหก ชั่วโมงได้มี delay นิดหน่อยเลยนะคะ แล้วนั่งรอนอนรอนะคะ สั่งอาหารเยอะมากเลยค่ะ กินไม่หมดนะคะ แต่เราก็อยากจะทดลองหลายๆอย่างเนาะ ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ การบริการของ Emirates นะคะ ก็เป็นการบริการที่น่าประทับใจเช่นกันนะคะ ก็ take off แบบ smooth นะคะ แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยมี welcome drink ให้เลือกนะคะ ทั้งน้ำแร่ น้ำอัดลม soft drink อะไรต่างๆเนี่ย รอเตรียมไว้ให้เราอยู่แล้วด้านข้างนะคะ และเราก็เริ่ม นอนค่ะทุกคนนะคะ อ่ะไม่เป็นไร ทั้ง first class นั้นนะคะ โชคดีค่ะ คือมีเราแค่สองคนนะคะ เราก็เลยแบบ ลองแอบนั่งที่หลายๆแบบนะคะ ทั้งที่ที่ติดหน้าต่าง เอ่อ ที่ที่แบบติดทางเดิน ที่สำคัญค่ะ ไม่ลืมที่จะสั่งแชมเปญนะคะ มาทานคู่กับคาเวียร์ค่ะ คาเวียร์ของ Emirates อร่อยค่ะ แล้ว Amenities ค่ะของ Emirates เนี่ยเขาใช้เป็นแบรนด์ Bulgari นะคะ ก็กลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยก็จะออกไปแนวอาหรับอาหรับหน่อยนะคะทุกคน ก็พาไปเดินทัวร์ที่ เอ สามแปดศูนย์ Lounge กันบ้างนะคะ หรูหรามากค่ะ ที่สำคัญคุณ Air Hostess ค่ะ เดินมาบอกเราว่าจองสปาไหม จอง shower ไหม จะพลาดได้ไงคะ ไฮไลท์ขนาดนี้นะคะ บนท้องฟ้าเราอาบน้ำได้ค่ะทุกคน เป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นมากค่ะทุกคนไปกันเลย โอ้เธอหวานเจี๊ยบน้ำอุ่นสบายค่ะ อาบได้นานประมาณ สิบ นาทีนะคะทุกคน ไม่งั้นน้ำจะหมดแทงเครื่องบินนะคะ แถมมีอุปกรณ์ shower ครบถ้วน ถึงที่หมายปลายทางค่ะ เรามี buggy มารับถึงที่นะคะ ไปถึงก็มีโชเฟอร์รอรับอยู่ โอ้โห สบาย
ในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราสองคนนะคะทุกคน บางคนเนี่ยบินแล้วเนี่ยอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างไปตรงไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ
คราวนี้มาถึงเวลาของการให้คะแนนกันบ้างค่ะ ก็จะขออนุญาตเทียบหมัดต่อหมัดเลยนะคะ ว่าเราชอบ สายการบินไหนมากกว่ากันในเรื่องอะไรบ้าง อย่างแรกค่ะโชเฟอร์ลิมูซีนนะคะ อันนี้ต้องให้ Emirates เขาค่ะทุกคน เพราะว่ากาตาร์ไม่มีบริการนี้นะคะ ต่อไป lounge ที่สุวรรณภูมิตกเป็นของกาตาร์ค่ะ ดีมากจริง First Class Lounge ค่ะ ตกเป็นของ กาตาร์ค่ะทุกคนโคตรดีค่ะ ปรบมือ การออกแบบภายในเครื่องนะคะ นั่งสบายตกเป็นของ Emirates ค่ะทุกคนต้องบอกว่าดีมากจริงๆ ทั้งระยะยืดเท้าแล้วก็ความ Privacy ค่ะ ให้ Emirates เต็มร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ การดูแลบริการอื่นๆนะคะ เช่นอาหารการกินนี้ต้องบอกว่า ไม่หนีกันมากนะคะ ก็ให้เสมอๆกันกันละกันนะคะ ส่วนสุดท้ายค่ะ บริการห้องน้ำค่ะ อันนี้ Emirates คว้าไปครองค่ะ มงลงสุดๆ กับการอาบน้ำบนเครื่องบินค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้นะคะ อ้อมก็รวบรวมประสบการณ์เล็กๆน้อยๆส่วนตัวมาเล่าให้ฟังนะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันในทริปหน้ากับคลิปต่อไปที่จะพาทุกคนเที่ยวรอบโลกไปด้วยกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ